สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ ยกยอของชาวบ้านตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นนะครับ ไม่ได้ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งของแม่น้ำพองด้านโน้นนะครับ เพราะว่า มันถ้าจะไปเนี่ยมันต้องมีสะพาน แต่ว่ามันอ้อมไกลถ้าไม่ไปสะพานเราก็ต้องลุยน้ำพอดีไม่ได้เอากางเกงขาสั้นมา เดี๋ยวกลัวจะไหลไปตามน้ำด้วย ตรงนี้ต้องเดินลงที่ชันหน่อยหนึ่งนะครับ ชาวบ้านทำไว้เป็นขั้นบันได จะไปดูใกล้ๆตรงนี้กันก่อนนะครับ <coughs> ได้บ่พักกันได้บ่เนี่ย
ไม่ค่ะไม่ได้เลย
เอาบ่ได้จังได
หีบไอ้คนละปิ้ง
โอ้ก็ดีแล้วยังพอได้อยู่ยกเวิร์นขึ้นแล้วครับนี่คือยกเวิร์น เวิร์ดเวิร์ดขึ้นมาแล้วได้ไหม อ้าวไม่ติด แสดงว่าเป็นช่วงจังหวะที่ปลามันไม่ได้มาพอดี บางครั้งก็ต้องอาศัยดวงนะครับอาศัยดวงแล้วก็ ความขยัน คือมันบางครั้งมันมาเป็นฝูง แล้วก็บังเอิญว่ามันมาตรงที่ยอเรายกพอดีก็ได้เยอะนะครับต้องขยันยกบ่อยๆเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่พาข้ามตรงนี้ โอ้ยนอตกซะนอโอ้ย
น้ำเติมเด้อ ไม่อัน อยากว่าอันนั่นปานใดนะ
อึ๊บ เดี๋ยว มาอีกที่หนึ่ง ปกติเคยมีน้ำขึ้น ถึงตรงนี้ครับระดับนี้นะครับเคยมีนะครับถ้าเป็นช่วงนั้นชาวบ้านจะไม่สามารถยกยอได้ ต้องรอให้น้ำลดแบบนี้นะครับ ได้บ่ครับพักกันได้บ่ เอาเลยครับ ได้แล้วบ่
คือไทยเรื่อย
ถ้า ให้ คนบ่เคยเห็นนะบางคนนะ
ใครคนกี่เรา
เดี๋ยวยกเบิ่งกันนะ เอาลงโดดไปเนี่ย
ลงมือนะ
เดี๋ยวลอง ดูนะครับปีที่แล้วเคยยกได้
ๆโอ้ ไอ้คนเดียว
ปีกายนี่ผมยกให้เพิ่นได้หลายอยู่ดิ เที่ยวเดียวเวิ้มเลยป่ามาพอดี
ว่าถือ
นั่นได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่อาจจะไม่หลายตัว
ถือสองตัวสามตัวอยู่ ถ่ายลงเฟซลง
ปลาบักแปบบ่นี่ ค่ายปลาบักแปบเถอะ
ถือซ้ำนี่ละ
ปลาซอยหน่อย
ได้3-4ตัว
เรื่องนี้มาถือก็อย่างนั้นถือแค่9 โล 10 โลเนาะ ลงเฟซอ่ะ
เดี๋ยวตักก่อนนะครับตักก่อน
5-6 โมงเนี่ย 5 โมงค่อยที่ถือหลาย
5-6 โมงแรงวะครับ วับวับนั่น ได้แล้ว2ตัว
5 โมง6 โมงมื้อละ
อ่ะ ได้มาแล้ว
เอาเว้ย ไปเรื่อยไปเรื่อย
นี่นะครับดู นี่ได้3ตัว ได้3ตัว เอาไว้ใส่ครับเนี่ย ใส่อะไรแนวใส่อ่ะ เอ้ามันกระต่ายตัว เดี๋ยว เอา ใส่แนวใส่ ใส่อ๋อ
นะก้อนนี้นะตรงนะ
โอ้พุ่นตัวไหนอยู่ในถุงพุ่นตัวนี้ เนาะ
เนี่ยหาโอ้ยน่ะ
มาแต่จากโมงครับ มาแต่มื้อเช้าบ่
แล้วปามถึงจะเข้า
ปล่อยลงไหลไปแล้วนู่นนู่นนู่น ปีนี้คือบ่มีปลาแปบเท่าไหร่ฮะ อ๋อ เอาลงแล้วนะครับไอ้ ยอที่ผมยกเมื่อกี้ นะเขายกลงละ เอาลงไปแล้วไม่ใช่ยกลงสิต้องปล่อยลง นี่ ที่ขังไว้ โอ้ นี่นะครับเยอะอยู่ เยอะพอสมควร
ก็ไปแบกให้ลุงคนนี้เจ้าค่ะมา กูฟังไอ้พวก
แต่ไปตรงโน้นต่อ
เจ้าแบกไปยังไงจัง
ทั้งพุ่นมีโอ้ยอีกหลายอยู่ต้นป้าสะดุ้งใหญ่พุ่นแหม อันนี้ยังเนี่ยเพิ่นยังเนี่ยเสาเบ็ดโอ้เสามัดใส่ถุงปลาซื่อๆ <laughs> นึกว่าเบ็ด มีบางคนก็ ตกปลาแต่เขาจะไม่ตกตรงนี้นะครับจะตรงที่ตรงสะพานข้ามระหว่างหมู่บ้านจะเป็นสะพานปูนขนาดใหญ่ เขาจะตกปลากดนะครับ ใช้เหยื่อ กินแรงๆนะครับ นี่ก็กำลังยกขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ปีที่แล้วตรงนี้เคยยก มีไหมได้ไหม อ้าวเห็นมีตัวหนึ่ง ได้บ่ได้บ่ นี่เด้โดดดึงดึงลงเด้งอยู่เด้ตัวหนึ่งนั่น จะเป็นปลาสร้อย เป็นปลาที่มีก้างเยอะแต่ว่า รสชาติ อร่อย ปลาเนื้อหวานคล้ายๆปลาตะเพียน แต่ว่าตัวเล็กกว่านะครับออกจากกลมๆคล้ายกับปลานวลจันทร์น่ะแต่ไม่ถึงกับขนาดตัวใหญ่เท่ากับปลานวลจันทร์ โอ้อันนี้เพิ่งยกกลับไป เข้าบ้านแล้วครับเอาไปขายแล้ว เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อ นั่นได้แล้วนะ เอาคือปลดลงเลยเหรอ คือเหลือเห็นอยู่ตัวหนึ่งโมเมนติเหลี่ยมแมบๆนั่นเด้นั่นเด้ติดสะดุ้งอยู่นั่น
เออมันเอาบ่ได้
เอาบ่ได้
ติดสะดุ้งแล้ว
อ๋อ มายังลูกหล่ะ มายัง
สั่ง
มาซอยยกหรือว่า ยิ้มหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อย
อ่ะยิ้มสิ
ว้ายยิ้มหน่อยนั่นน่ะอุ้ยตาย
น้องง่วงนอน บอกยิ้ม
ได้บ่เพิ่งล้างแหได้บ่
ก็ประมาณนี้นะครับ ชีวิต
ออกช่องเจ็ดบ่
ของคนต่างจังหวัด หากินตามวิถีชีวิตคนชนบท ไม่ต้องซื้อนะครับ ประหยัด เงินไปได้เยอะเหมือนกัน เหลือจากกินก็ค่อยขายถนอมไว้ ใส่เกลือหมักเมาะเนาะมันบ่ตากแดดก็มี
แม่นแม่นเออว่าไปว่าไป
ครับ โอเคนะครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สั้นละมันเป็นสั้นละบอกไปเลยเฮ็ดไหนไป